และผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายประภูศักดิ์จินตเวช ผู้ว่าราชการจังหวัด เลย ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลย นายเลิศศักดิ์พัฒนาชัยกุล นายสรันทิมสุวรรณ นายสมเจต แสงเจริญรัตน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิ นายศิวะพงษ์ธีรดุล ผู้ตรวจราชการกระทรวงคมนาคม
จริงๆตอนที่หัวหน้าส่วนขึ้นไปถ่ายรูปผมว่าไม่ต้อง
อธิบดีกรมทางหลวงอธิบดีกรมทางหลวงชนบท
เพราะว่านายก็ไม่ค่อยสบายอยู่จะได้เร่งจะได้
หัวหน้าส่วนราชการ
ไปบ้างนะ
และพี่น้องประชาชน
ก็เดี๋ยว ก็ไม่ได้ลงมาพบแล้วไปเลย
จังหวัดเลยทุกท่านครับ
มีอะไรอีกปะ
ผมมีความรู้สึก
กำหนดการ
ลงมารับซองปัญหาด้านล่างครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
มีอะไรนะอ๋อโอเค
ลงมารับซอง
ที่วันนี้
ลงมารับซองปัญหาแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็
ได้มีโอกาสเดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่
เร่งรัดให้
ครับ
อำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย
ครับ
ซึ่งวัตถุประสงค์หลักของการตรวจราชการในครั้งนี้เพื่อติดตามรับฟังปัญหาความเดือดร้อน
บอกว่าไม่ต้องให้ขึ้นไปถ่ายรูปอะไรในพระสภา ให้ลงมา
ของประชาชน
ถ่ายรูปลงมาอย่างเดียวรับซองครับ
ชาวอำเภอเมืองเลย และอำเภอใกล้เคียง และรับฟังบรรยายการสรุปการดำเนินงาน
ก็ประกาศ
โครงการสำคัญต่างๆของหน่วยงาน ในสังกัดกระทรวงคมนาคม รวมทั้งผลักดันการพัฒนาเส้นทางคมนาคมในพื้นที่งานโครงการก่อสร้างโครงข่ายทางหลวงแผ่นดิน งานก่อสร้างเพิ่มประสิทธิภาพ บริเวณทางแยก งานก่อสร้างเพิ่มมาตรฐานทางหลวงหมายเลข 201 สายปากบวน ถึงปากภู อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย โดยโครงการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพบริเวณหน้าสนามบินเลยแห่งนี้ กระทรวงคมนาคม ได้จัดสรรงบประมาณ 35 ล้านบาทในการก่อสร้างจุดพักรถในปี 2568 และในปี 2569 กระทรวงคมนาคมได้จัดสรรงบประมาณอีก 40 ล้านบาท ในการก่อสร้างทางคู่ขนาน เพื่อให้เดินทางโดยสะดวกมากขึ้นในลำดับถัดไป กระทรวงคมนาคมจะผลักดันและมอบงบประมาณ ที่จะก่อสร้างจุดกลับรถเพื่อส่งเสริม การเดินทางการท่องเที่ยว พร้อมทั้งยังส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้มีความสะดวกและปลอดภัยจากการใช้เส้นทางมากขึ้น ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณ ส่วนราชการทุกภาคส่วนผู้นำท้องถิ่นพี่น้องชาวอำเภอ เมืองเลย ที่ให้การต้อนรับวันนี้ ผมจะเร่งผลักดันให้กรมทางหลวง ได้ดำเนินการตามแผน ให้สำเร็จลุล่วงเพื่อพี่น้องได้ใช้ประโยชน์มีทางหลวงที่มีประสิทธิภาพมีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยต่อไปขอบคุณครับ
ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ และท่านรัฐมนตรีช่วยและคณะด้านล่างนะครับ เพื่อรับมอบซอง